สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้อง วันศุกร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูด นะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปเด้อพี่น้อง เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่า เอฟ ซี จะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะค่ะเนาะ ทุกคนค่ะเจจะพาทุกคนไปดูวันที่ สิบเก้า ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ สิบเก้า นะคะ ใจให้เด่นรอบเช้า แปด และ เจ็ด พี่น้อง มา แปด แปด สาม แปด หนึ่ง นะคะ เข้าคู่ตัวเด่นพี่น้อง แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด นะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวัน ห้า กับ ศูนย์ หลุดทั้งรอบเช้ารอบบ่ายพี่น้อง รอบบ่ายใจให้ หนึ่ง และ ศูนย์ มา สาม หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง มา สอง เด้งนะคะ ทุกคนขาบนล่าง เข้าคู่ หนึ่ง หก นะคะ เข้าคู่ตัวไม่ใช่คู่ตัวเด่นเนาะค่ะ ทุกคนก็ถือว่าฮั่งเส็งก็เข้าอยู่นะคะ ทุกคนวันที่ สิบเก้า หลังจากที่หุ้นนิเคอิหุ้น วี นิวี จีนหลุดไประนาวนะคะ ทุกคน ห้างก็มาช่วยอยู่นะคะ ทุกท่านไปต่อลุ้นต่อนะคะ วันที่ ยี่สิบ ช่วงไหนช่องช่วงไหนเข้าช่วงไหนหลุด เอฟ ซี ก็หยุดพักผ่อนก่อนนะคะ พี่น้อง เบิ่งเอาสังเกตเอานะคะ ทุกคนส่วนแอดมินนั้นเล่นบ่เป็นพี่น้องคะบอกให้ซื้อๆนะคะ ทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าตัวไหนเนาะพี่น้อง หลุดตัวไหนเนาะค่ะสำหรับวันที่ ยี่สิบ นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ แปด และ เจ็ด ได้ตัวเดิม เหมือนวันที่ สิบเก้า เลยนะคะ ทุกคน แปด ค่ะ มาดูความน่าจะเป็นนะคะ แปด ห้า แปด สี่ แปด หนึ่ง แปด หก แปด สาม แปด เจ็ด ค่ะทุกท่าน เจ็ด นะคะ เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด สาม เจ็ดศูนย์ค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ห้าและสี่มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าสาม ห้าสี่นะคะ สี่ค่ะพี่น้องสี่แปด สี่เจ็ด สี่หนึ่ง สี่หก สี่สาม สี่ศูนย์นะคะทุกท่านค่ะประมาณนี้เนาะค่ะ มาดู คู่ตัวเด่นนะคะแปดเจ็ดห้าสี่แปดห้าแปดสี่แปดเจ็ด เจ็ดค่ะเจ็ดห้าเจ็ดสี่ ห้ากับสี่รอบบ่ายห้าแปดห้าเจ็ดห้าสี่ สี่ค่ะสี่แปดสี่เจ็ดนะคะทุกท่านนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกท่าน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่ วันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่ง เบิ้ลประจำวันคือหกหกกับหนึ่งหนึ่ง หกกับหนึ่งนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน มาดูกันค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่แปดและเจ็ดเด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็นแปดหกแปดหนึ่งนะคะ เจ็ดค่ะเจ็ดหกเจ็ดหนึ่ง ห้ากับสี่รอบบ่ายและหกกับหนึ่งเด่นประจำวันเป็นห้าหกห้าหนึ่ง สี่ค่ะสี่หกสี่หนึ่ง ประมาณนี้นะคะทุกท่านเป็นจังใดค่ะพี่น้องมีคู่ใดมากกว่าค่ะ มักกะตามได้เด้อพี่น้องเด้อบ่มักกะพานค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเข่ามีหลุดถูกมือเนาะค่ะพี่น้อง ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ก็สามารถจับใหม่ได้เลยแล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่านค่ะแล้วแต่ดวงของแต่ละคนนำเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะคะวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันศุกร์นะคะใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโศกๆมันๆกันสุผู้สุคนได้พี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ